ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยมื้อนี้พ่อไสวพารวยเดินทางมายังที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับเนาะ กะเดินทางมากะ แล้วมาถึงหอดมาถึงแล้วกะขอเชิญ FC ท่านเข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาฮอดมาถึงแล้วครับมาเห็นศาลาแปลกๆนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาโดยต้นไม้ ทั้งต้นนะครับเด้อต้นไม้ทั้งต้นนะครับเนาะเพิ่นกำลังก่อสร้าง เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะเฮาก็เป็นบุญวาสนาแล้วที่ได้มาเห็นการก่อสร้างของเพิ่นแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปกับ พ่อไสวพารวยนะครับเด้อ บาดนี้ได้ยินข่าวเพิ่นว่า ต้นไม้พันตามีโชคลาภให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะให้เคยให้ถึกมาแล้วหลายคนต่อหลายคนแล้วก็ว่ากะสิเบิงพาไปเบิงต้นไม้พันตาเด้อครับเด้อว่าเป็นต้นไม้ชนิดแบบใดเป็นต้นอีหยังเนาะครับเนาะ มาครับบัดนี้ นี่คือศาลาให้พ่อไสวสิพาเบิงศาลาก่อนครับ ว่าศาลาเพิ่นเฮ็ดขึ้นมา จาก ต้นไม้โดยที่ว่า เสาเพิ่นตั้งไว้เทิงหม่องเพิ่นก่ออิฐก่อปูนไว้เนาะครับเนาะเอาขึ้นไปตั้งไว้ ทุกอันเป็นไม้นอกจากสังกะสีแล้วก็น็อตเด้อครับเด้อที่ในขันยึดไปเนาะครับเนาะ อันนี้ คืออยู่ศาลา เพิ่นบอกว่ามีทั้งหมดศาลาสิเฮ็ดทั้งหมด109ต้นนะครับ109ต้นครับเด้อ บัดนี้ เพิ่นเรียกว่าการก่อสร้างนี่ก็ ยาว ใส่ทุนหลายเนาะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ แรงศรัทธาที่ FC เพิ่นให้มานะครับเนาะ ที่เป็นผู้สร้างเท่านั้นนะครับเด้อเพิ่นบอกท่านนะครับเนาะอยู่กับแรงศรัทธาของเพิ่นนะครับเนาะบาดนี้ก็สิมาเบิ่งพามาเบิ่งต้นไม้พันตาครับ ต้นไม้พันตา เสาพันตาครับนะเป็นเสาชนิดหนึ่งที่มีตาแปลกๆเนาะครับเนาะ สิพาไปเบิ่งครับเด้อเอา
11 งวดไม่เคยพลาด ปีนี้เหลือด้วย ครับตอนนี้ก็มาอยู่กับอาจารย์ท่องใสนะครับ อาจารย์ทองใสหรือทอง พารวยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้อาจารย์ท่องใสพาพ่อพี่น้องมาอยู่กับ เสาพันตานะครับพ่อพี่น้องที่สังเกตเห็นได้ว่าเป็นอย่างค่อยเอิ้นเสาพันตานะครับ ต้นไม้ต้นนี้คือไม้จิกนะครับ แต่ว่ามันแปลกว่าจิกนี่มีลักษณะไม้จิกนี่คือมีลักษณะแปลก มันเป็นหยังค่อยมีตาหลายปานนี้ก็เลยเป็นที่มาของเสาพันตาคือเป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งอาจารย์ท่องใสเพิ่นก็มาเห็นว่าเอ้าต้นไม้ต้นนี้คือแปลก อาจารย์ท่องใสสัมผัสได้ ตอนนี้ก็กำลังสิมาจุดธูปนะครับ ขอโชคขอชัยข้าจะมีโอกาสได้โชคได้ชัยในวันที่16 กันยายน 2564 นี่ครับพ่อพี่น้องครับ อาจารย์ท่องใสกำลังเริ่มนะครับ เริ่มจุดธูปแล้วครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มมาหาอาจารย์ท่องใสคือกันครับ
อ๋อจุดธูปขึ้นที่ยังแดดด้วยละบัด
เนี่ยเห็นว่าเพิ่นเปิดฟ้าแล้วเห็นว่า
แดด
อาจารย์ทองใสทำพิธีเปิดฟ้านะครับ แดดมาทันทีเลย แต่แอดไม่ค่อยชอบปานไหนหรอกครับ แอดเขาโฮมสักกัน
เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอีกเนาะครับเนาะบาดนี้เพิ่นสิได้ตัวรับตัวดีอีหยังเฮาสิไปเบิ่งครับ เพื่อสิได้โชคลาภกับเพิ่นเนาะครับเนาะโอ้โอ้ไผเนาะบัดเนาะเคยได้ยินว่า9966เนาะไปจังไดเนาะบัดเนาะ
นี่ครับเลข5ชัดเจนเลยครับ
เลข5ชัดเจนนะครับ5
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
ตัวนี้เป็น
1ครับ ตัวข้างหลังเป็น3บ่
เริ่มตัวนี้เป็น9ครับ
โอ้แม่นแม่นแม่นนี่ดีอ่ะ
9บ่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าหา
โอ้แม่นหาชัดเจนอีหลีครับ
โอ้หาชัดเจนเนาะ
ชัดเจนบ่มีผู้ใดมาเขียนไว้เด้อครับเด้อ
บ่มีมันเป็นห้อยไอ้ไล่ไม้ซื่อ
ไล่ใหม่ตั้งแต่ บวชแล้วครับ
ผมเห็นเอาซี่ได้ ให้ผมแตกต่างในผมเห็นเป็น543
ใช่ครับ ผมก็เห็น543
ครับ
ครับเห็น543ครับ
ผมเห็นเป็น543
ครับ
ตัวนี้เป็น4บ่ครับ
ครับ4
แม่นครับ
ตัวนี้3
อันนี้คือเห็น4 5ตัวเดียว
ครับ45
เนาะ4 5ชัดเจนก็มู
ข้างหลัง3
แม่นแม่น453
3ด้วยคล้ายๆกับ8เด้อ
เด่นนะครับแม่นแม่น3กับ8ตัวเดียวกันหรือจะเป็น451แต่453เหมือนกว่าเนาะ
453ชัดกว่าครับ
ครับ453ชัดกว่า โอ้โหตั้งจุดธูปตัวเลขพูดเลยเนาะที่แรกคือบ่เห็นฮะ
ที่แรกบ่มีผู้ใดเห็นเลย
ทดสอบ ทดสอบ
โอ้
453นะครับ
ต่างกัน ตัวที่นี่แน่หาชัดเหลือเกิน
5ครับ543แน่นอนครับ
โอ้543อีหลีอ่ะ
3ตัวนี้บ่
โอ้สั่ง
โอ้543
คือไม่ชัดเลยครับ
FC ครับ
ทดสอบไม้หนึ่งไม้สองทดสอบ
543 ปู่พันตา
543นะครับ นี่เป็นเสาพันตานะครับพญาพันตานะครับ
พญาพันตา
ครับนี่พญาพันตาเป็นเสาที่บริจาคมาจาก ไทหน้าเพิ่น
ครับ
เสาต้นนี้เอาไว้ใช้กับ ก็เอาไว้บ่ได้เพิ่นก็เลยบริจาคมาวัด ก็เลยเป็น เพิ่นก็เลยให้มา543สวยงามมากครับ FC ครับ
543ครับ
แล้วได้3ท่อนว่าซั่นหลวงปู่เพิ่นว่า
แม่น
ต้นเดียวได้
ไม่ต้นนี้ได้3ท่อน
ท่อนละ6 เมตรครับ
ท่อนละ6 เมตร
ครับ
ได้3ท่อนเลย ต้นเดียวได้3ท่อน
เดี๋ยวผมสิเบิ่งถ่ายไกลๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งบัดให้เบิ่งลักษณะว่าเสาพันตาเป็นยังไง เนาะ นี่แหละครับเสาพันตานะครับพญาพันตานะครับ แอดก็มีโอกาสได้โชคได้ชัยอยู่ดอก
เห็นบ่พอ
พญาพันตานี่ก็ได้
นี่ครับบาง
ครับมัน
คน เจ้าเพิ่นก็ว่า543นะครับ แต่ว่าแอดเองก็เห็น519
มันแดดคักเป็นบ่พอ
มันแดดเพิ่นแดด
ครับ
519แต่ว่าเพิ่นเห็น543นะครับ
โอ้543มาคักแน่แต่
เห็นชัดเจนเลยไหม
แม่นบ่
เห็นอย่างชัดเจนอย่างงามเลย
ชัดเจนเลยครับ
543
ครับ543
เห็นในกล้องนี่อาจสิบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับต้นไม้แต่ว่าที่กิ่งขันมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วนี่ให้ว่ากอดบ่หุ่มไป
กอดบ่หุ่มแล้วครับต้นนี่ครับ
กอดบ่หุ่มกับอีกแนวนึงกอดบ่ได้ครับ
เพราะว่าตาหลาย
ตาหลายเหลือเกิน
แล้วเสาพันตา
เสาพันตานะครับเสา ปู่เพิ่นบอกว่าเสาพญาพันตา
ครับ
ครับหาบ่มีครับบ่มีครับ
แล้วพูน
ไม่จิกนี่ลักษณะไม่จิกที่เป็นจังซี่นี่หายาก
หายากอีหลีเลยล่ะ
อันนี้เป็นไม้จิกบ่นี่
ไม่จิกครับไม่จิก
ได้3ท่อนโอ้
โอ้ยพุ่นนะครับเป็นตะอ่อนซ้อนเนตตามีทุกหม่องครับ
เนาะหลายครับเลย
ครับจนฮอดปลายตัด3ท่อนครับต้นนี่ยาวบ่ยาวก็ใหญ่บ่ใหญ่ก็คิดเบิ่งก่อนนะครับเนาะ อันนี้เป็นส่วนกลางใช่ไหมครับส่วนปลายเห็นบ่ครับนี่
ส่วนกลาง
ส่วนกลางคือส่วนกลางส่วนกลางเนาะครับเนาะ
ต้นปลาย
ส่วนปลายบ่ครับส่วนปลายส่วนปลายครับส่วนปลาย แสดงว่าโค่นนี่ใหญ่กว่านี้นะครับโค่นต้นนี่ใหญ่กว่านี้ครับอันนี้แค่ส่วนปลายก็ยังขนาดนี้แล้วเนาะครับเนาะ
ต้นไม้แปลกประหลาดให้โชคนะคะ543นะคะ แต่ว่าแอดมินเห็นส่วนตัวเป็น43 FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะคะ
เริ่มแดดนะครับบัดนี้แอดมินที่ขอเข้าห้องก็เด้อครับเด้อย่านนั้นย่านผิวเปื่อยครับไม่หยังดอกครับ
จังว่าเมื่อเช้าผมขาวอยู่นี่เมื่อเช้านี่
เด้โอ้
แดดออกหน้าเลยดำช่างเป็น
โอ้แสดงว่าแดดคักเนาะบ่ไหว
แม่น
เข้าก่อนครับเข้าห่มก่อนมันกำลังย่อยออกแล้วครับไหลออก
หมายถึงเฮียครับ
เข้ามาข้างในก็สีเหมือดจักหน่อยนะครับเด้อ FC ครับ แต่ว่า FC ที่เห็นตัวใดก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ
เก้าต้นที่ยังบ่อนขึ้นเนาะปูเนาะ
อืมแม่นล่ะ
เสา49ต้น แล้วมีอีหยังอีกแน่บ่นี่พระป้าเมื่อเช้าเท่าใดกับปู
ผ้าป่าเมื่อเช้าแม่นบ่95
95
เออ95มันลงท้าย
95ลงท้าย เลขที่วัดก็เลข
แต่เลข9นะครับเนาะ
อืม
เลขที่วัดนี่319 พื้นที่วัด31ไร่
อืม โอ้
นี่แหละ
ข้อยเกิดพ.ศ. 13
ปูเกิดพ.ศ.
ปูเกิดพ.ศ.
13
13อีก
โอ้นี่นะ
จักพรรษาเหรอปู
มาให้ฟัง
23
23อีก
พรรษานั่น
โอ้
โอ้
เห็นบ่
อืม
เห็นสั้นนี่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สอดคล้องกัน อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิมาพยายามตีให้เป็นเลขแต่ว่าก็คือสอบถามปูไว้เพื่อ
เออ
FC หลายท่านหลายคนเอาไปวิเคราะห์กันได้นะปูเนาะ
อืมอันแล้วแต่อันนี้ปู่บ่ได้บอกเด้ ปู่บอกให้ฟังซื่อๆบอกให้ฟังซื่อ
จังได๋ก็
อืม
ขอบคุณปูได้หลายเด้อปูเด้อ
อืม
ข้าเทียได้เปลี่ยนแนวทางข้าเทียได้โชคได้ชัย
ครับ
อืม
ข้าเทียได้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดในทุ่งฝน
อืม
นำกัน
อืม
ครับ
ครับผม
ใหญ่ที่สุดนั่นแหละ108 109ต้น
109
โอ้นั่นดินั่นดิ
เออเราก็ต้นอีกวัน
109ต้น
ทั้งเบิดนั่นแหล้ว
เออ
โอ้
109ต้น
ศาลาสีเฮ็ดทั้งเบิดเป็น109ต้นครับผู้ชมครับ
ครับ
แต่นี่ได้60ต้นนี่มันโอ้มัน20บาทหนึ่งแต่ละเทื่อกันนะ
อืม
ผู้ใดส่งมาก็20บาท20บาทบัด50บาทว่าไง20บาทนี่มันคืออะไรอาจารย์
เออ
โอ้ย20บาทกับ20บาทเท่านั้นก็แล้วอ๋อว่าอย่างนั้นสิผมไม่รู้จัก20บาท
เออ
เอ้าว่าซั่น
ไทยบ่รู้จักเศร้าลาวบ่รู้จัก20ตัวนี้
แม่น
แม่นแต่
ก็เลยทุกขัง
อืม
นะจะได้
บ่เป็นหยังไป
ครับผมเอา
มานี่
ครับนี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเสร็จแล้วครับเด้อ FC กับเขามาแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ เพราะว่าเสาพันต้นนี่ครับว่าเป็นเสาพันต้นเสาพันตาครับ เสาพันตาเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เป็นแปลกๆเนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อปู่เพิ่นก็เลยว่าเป็นเสาพันตาเกิดจากไม้จิกที่ต้นใหญ่ที่สุดนะครับเนาะ ที่ต้นนี้เพิ่นว่ามีผู้มีหยังเพิ่นอยู่ เฝ้าประจำจึงได้ขึ้นว่าเสาพันตานะครับเนาะให้โชคมื้อนี้นะครับเด้อ เอา FC เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อเฮาก็ได้โชคแล้วบัดนี้ ภาพนิ่งพ่อไสวก็ลงให้เบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งคักๆนะครับเด้อก่อนสิลงทุนหยังก็มีความเสี่ยงนะครับเนาะ FC เนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมครับ ขอ FC ที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเนาะค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบัติรู้สมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย สำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ